สวัสดีค่ะอยู่ร้อยเอ็ดค่ะวันนี้น้องหญิงพักที่โรงแรมธารธาราร้อยเอ็ดนะคะ อยู่ใกล้ๆวัดบูรพารามนะคะ อยู่ริมคลองค่ะ ตรงไปได้เลยค่ะเพิ่นมีสองอาคารนะคะ อาคารทางหน้าตึกสามชั้นค่ะบ่มีลิฟต์นะคะ กับอาคารข้างหลังตึกสองชั้นค่ะ มีระบบคีย์การ์ดน้องหญิงมื้อนี้เลือกใช้บริการตึกด้านหลังนะคะบ่ได้นอนตึกทางหน้านะคะ เพราะว่าตึกทางหน้าเฮานอนดูแลค่ะเฮาสิไปนอนตึกทางหลังกันค่ะ ประชาสัมพันธ์โอเปอเรเตอร์พอยู่ทางหน้านะคะ ราคา ห้าร้อย บาทค่ะ มัดจำกุญแจ สองร้อย บาทค่ะ หลังจากเช็คอินมัดจำกุญแจเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นกะให้เฮาไปจอดรถด้านหลังนะคะเฮากะหาหม่องจอดรถค่ะ แล้วก็เข้าไปในอาคารสองชั้นนะคะ ตึกนี้เป็นตึกใหม่ค่ะผู้ใดรักสงบแนะนำตึกนี้นะคะ ระบบคีย์การ์ดเข้าค่ะ ความปลอดภัยสูงสุดคนข้างนอกเข้าบ่ได้นะคะน้องหญิงขออนุญาต จิ้มคีย์การ์ดปุ๊บประตูก็เปิดทันทีค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเมืองในห้องกันค่ะ ห้องก็ถือว่าสะอาดสะอ้านยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตึกยังใหม่ เดี๋ยวไปเมืองด้านในค่ะว่าด้านในเพิ่นมีอิหยังให้แน่ค่ะ คีย์การ์ดเพิ่นสแกนสองเทื่อนะคะ เทื่อที่สองคือเข้าไปในห้องนะคะ นี่สแกนเรียบร้อยแล้วเข้ามาในห้องดูว้าวเลิศมากค่ะ ห้องกระทัดรัดไม่ใหญ่เกินไปนะคะเตียงเป็นเตียงหกฟุตค่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้งให้นั่งนะคะ มันก็จัดห้องแบบเลิศหรูอลังการน่าพักทีเดียวค่ะ มีน้ำไปสองขวดนะคะมีกระดาษทิชชู่ให้ แล้วก็มีโต๊ะทำงาน แล้วก็มีทีวีให้มึงค่ะ มีราวตากผ้าให้ด้วยนะคะประมือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดมึงตู้เย็นเพิ่นกระทัดรัดมินิมินิ มีน้ำสองขวดค่ะ อุ้ยก็ถือว่าโอเคนะคะน้องหญิงแนะนำเลยค่ะ ธารธารา ถือว่าโรงแรมสะอาดสะอาดแนะนำเลยไม่มีอาหารเช้านะคะ ไปละค่ะ